สิบบนสูตรที่สองครับผม สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ สูตรเราใช้หลักหมื่นบวกร้อยบนบวกหน่วยบนบวกสามคงที่ครับผม <coughs> ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม หลักหมื่น สามแปด หนึ่ง บวกสามเป็นสี่ หรือเปล่า สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวก สามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกสาม เป็นสิบสี่นะครับ สาม แปดสิบเอ็ดสิบสี่ งวดประจำวันที่สิบหกคำนวณได้สี่ บวกเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นห้านะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับ เป็นสูตรใหม่สูตรระยะสั้นนะครับ ศูนย์ สี่ ห้า เป็นแปด แปด เก้า สี่ บวกห้าเป็นเก้าเป็นสิบเจ็ดเป็นยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเป็นสิบแปด แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ สาม แปด สิบเอ็ด สิบสี่ สี่ ห้า โอเค ครับผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ เท่านั้นก็พอครับผม ขอบคุณครับ